สวัสดีจ้ะก็สุขสันต์วันเกิดคุณพลนะคะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีกว่าเดิม ขอให้การเติบโตแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้มีแฟนๆ รักเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอให้ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงมากๆด้วย ยังไงก็ขอให้เป็นปีที่ดีมากๆนะ Happy Birthday จ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะ FC ภณบัวค่ะ เห็นแล้วชื่นใจจังเนาะ สำหรับมิตรภาพของคู่นี้ก็ยัง มีให้กันตลอดนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเครดิตภาพและวิดีโอจ้า